ครับวันนี้ก็มาอัปเดตกันอีกครั้งนะครับกับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทย เศรษฐาทวีสินมีชื่อเล่นว่านิดเป็นนักธุรกิจและนักการเมืองจบการศึกษาในระดับปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจ การเงินจากมหาวิทยาลัยประเทศ สหรัฐอเมริกาหลังจากเรียนจบ ในปี 2529 ก็ได้เข้าทำงานที่บริษัท เป็นเวลา 4 ปี ต่อมาได้ย้ายมาทำงานที่บจก.แสนสำราญ ซึ่งภายหลังเปลี่ยนชื่อมาเป็นบมจ.แสนสิริโดยดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารเศรษฐาทำงานอยู่ ในแวดวงธุรกิจมาอย่างยาวนาน กว่า 30 ปีที่เขาจะลงเล่นการเมืองในช่วงที่ยังไม่ได้ก้าวสู่บทบาทของนักการเมืองอย่างเต็มตัว เศรษฐามักจะแสดงความคิดเห็นของในเขาในเรื่องการเมืองผ่าน อยู่บ่อยๆครั้ง เศรษฐามีความสนใจในเรื่องการเมืองมาตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นนักธุรกิจแล้ว ซึ่งปัจจุบันเศรษฐา ได้ก้าวสู่เวทีการเมืองอย่างเต็มตัวในฐานะของ แคนดิเดต นายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย เส้นทางการเมืองของเขาเป็น อย่างไรไปดูกันเลย จากความสนใจเรื่องการเมืองทำให้ เศรษฐามักแสดงวิสัยทัศน์และความเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมืองอย่าง อยู่บ่อยๆจากการพูดคุยกับณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเรื่องการเมืองทำให้เศรษฐา ตัดสินใจก้าวมาเล่นการเมือง เต็มตัวในสังกัดพรรคเพื่อไทย 17 ขออภัยครับ 18 พฤศจิกายน 2565 เศรษฐาประกาศผ่าน ว่าตนเองได้ลงเล่นการเมืองอยู่กับพรรคเพื่อไทย 2 1 มีนา 2566 เพื่อไทย เปิดตัวเศรษฐาในฐานะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย 3 มีนา 2566 เศรษฐาระบุว่าจะรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเท่านั้นหากไม่ได้ ก็ไม่ขอรับตำแหน่งใน การเมือง 4 5 เมษายน 2566 พรรคเพื่อไทยยื่นบัญชีบุคคลเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี จำนวน 3 รายชื่อต่อสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.โดยมีชื่อเศรษฐาทวีสินอยู่ในระดับที่ 2 ก่อนจะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย คุณเศรษฐาทวีสินได้แบ่ง ปันแนวคิดทางธุรกิจผ่านหลายสื่อ ซึ่งมีแนวคิดที่น่าสนใจ ทั้งแง่มุมในฐานะผู้บริหารในฐานะนักธุรกิจ ก่อนอื่นอย่าลืมติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณ